คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยทุกคนกับช่อง ซาจิชาแนล V2 นะคะ ตอนนี้อยู่เกมมาจองเวย์2นะคะทุกคน วันนี้ก็พาทุนมาที่ 1,000 บาทนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรทุกคน ก็เลยอยากมาลองปั่นกันดูนะทุกคน ก็มาเล่นอยู่ในช่วงเวลาของ bonus time นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้ค่ะ อ่ะก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะ อ่ะไม่รอช้าทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าเกมนะทุกคนกับทุน 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ
快点吧，
ไม่ใช้เทคนิคเดิมของเรานะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองปั่นกันดูเนาะ ขอเริ่ม bet ที่ 30 เลยแล้วกันทุกคน คิดก่อน 30 นี่แหละ
二条，
โอ้โห สวยทุกคน 306 นะ เอ้ย บวกมา 333 ค่ะ อุ๊ย 5 จุด Y 1ตัว โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อม 5 จุดมาต่อทุกคน โอเค บวกมาอีก90 3 จุดมา ไม้ขีดจะ2โอ้โห ไม้ขีดจะ2ไม่ลงทุกคน
三筒，
114นะ ขอเพิ่มเบ็ดเลยละกันนะคะทุกคน
二条，五条，
เฮ้ย ไม้ขีด
五条，
โอเค บวกอีก225ไอ้255ยังคอมโบต่อเนื่องนะทุกคน 2 จุดยังมาต่อนะ โอเค แล้วไงต่อ โอ้โห 3 จุดแถว1บวกมาอีก422 scatter ยังไม่มา คิดว่าจะมาทุกคน วาย2ตัว โอ้โห550 คอมโบต่อเนื่อง บวกมา610นะคะ scatter ต้องลงแล้วแหละรอบนี้ scatter ยังไม่มาทุกคน เฮ้ย โอ้โหคิดว่าจะมาแล้วทุกคน วันนี้เราก็จะไปกันแบบเรื่อยๆนะคะทุกคน เฮ้ย scatter ต้องลงแล้วแหละ5แถวทุกคน มันต้องมานะคะทุกคนรอบนี้ ยังไงก็ต้องมาทุกคน ยังไง ไม่มาจ้ะ อ่ะ100โอ้โหน่าจะคอมโบแบบเยอะกว่านี้อ่ะทุกคน ยังไงต่อไม้ขีด โอเค ยังไงต่อ โอ้โหบวกมา22
东园一点
อ่ะวาย1ตัว
红。
ขอรองตัวแพงแถวหนึ่ง เต็มระบบไป900ทุกคน โอ้โหนี่ถ้า5จุดแถวหนึ่งหรือไม่ก็5ขีดแถว3 นะ
东园一点红。
โคตรสวยทุกคน แต่ไม่มีมาสักตัวหนึ่งเลยนะ ตอนนี้กำไร 1,000 แล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะทุกคนก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
东园一点红。
ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ
东园一点红。
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำเกมอะไรก็สามารถ request มาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดให้ทุกคน ไปขอแบบ วันนี้เราแบบขอแบบไล่ bet ไปเรื่อยๆดีกว่านะทุกคน อ่ะวาย1ตัวยังไง ไม่มีตัวเชื่อม ตอนนี้อยู่ที่ bet 60นะคะ โอเค โอ้โห 42
二条。东园一点红。
Bonus time รอบเย็นของเราจะเป็นยังไงทุกคน ตอนนี้คือยังเงียบอยู่เลยนะ แบบมันรู้สึกว่าไม่ค่อย combo อ่ะทุกคน ไม่กล้าเสี่ยง ขอ bet 80แล้วกัน ลองเปิดโทโบให้มันตื่นๆหน่อยทุกคน อุ๊ย สวย โอเค 1,200 แล้วไงต่อ บวกมา 1,272 ขึ้นมา 2,000 เหมือนเดิมนะคะ ก็บอกก่อนเลยทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าเราปั่นแบบธรรมดามันไม่ค่อยเข้าอ่ะ ให้เปิดโทโบนะทุกคน แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆเนาะ อุ๊ย ห้า ไม่ใช่ไม้ขีด ไว้2ตัว โอเค 280 บวกมา 480 ให้เราสลับโทโบก็ได้ทุกคน เพราะว่าบางทีโทโบอาจจะช่วยนะ
一点红。
อย่างน้อยมันไม่เข้าฟรีสปินแต่มันก็แตกนะคะทุกคน เหมือนกับแตกนอกอะไรอย่างงี้นะคะ
东园一点红。
Scatter คือไม่มาเลยนะคะ
娃娃。
จะกลับไปเท่าทุนอีกแล้วทุกคน อะ ยังไง ยังไง scatter โอเค คิดว่าจะไม่มาแล้วนะคะทุกคน มาเข้า bet 80 ก็ได้อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าจะแตกไม่แตกอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีก อุ๊ย วาย2ตัว 5จุดมา ลงตัวเพลงแถวหนึ่ง ลงตัวเพลงแถวหนึ่ง ไม่มาแต่ทุกคนนี่ถ้าลงตัวเพลงลงนะ เต็มจอเลยทุกคน ใจเย็นๆนะ ไว้1ตัว
五条。
ลงตัวเพลงแถวหนึ่ง โอ้โห ไม่มาสักรอบทั้งสองรอบก็ไม่มาเลยทุกคน อีก4รอบนะ ใจเย็นๆ อ่ะ วาย2ตัว วายไม่น่ามาอยู่ตรงกลางเลยทุกคน รอบสุดท้าย โอ้ยไวหนึ่งตัว 3 จุด โอเค ตัวแพงทุกคน คูณ6โอ้โห 2,760 ไม้ขีดแถวหนึ่ง เออ 5 ขีดก็ได้
东园一点。
เอ้ยยังคอมโบต่อนะ เอ้ย เอาเรื่องนะทุกคน เอาเรื่องนะ ไม้สุดท้ายก็ถูก ไม้สุดท้ายทุกคน คือมันหมุนมาประมาณ5รอบสุดท้ายอะไม่ค่อยเข้าเลยทุกคน แต่พอรอบที่แบบหมุนฟรีสุดท้ายอะแตกมา 4,504 อะ เออ เอาเรื่องนะทุกคน ก็ได้รางวัลรวมมาทั้งหมด 6,000 ถ้วนทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน วันนี้โบนัสไทม์รอบเย็นของเราก็เอาเรื่องนะคะทุกคน เออ ก็แตกมานะ ก็คือกำไร 6,000 เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนนะคะทุกคน <sighs> อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้นะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ